สวัสดีครับ ผมเฮียซันนะครับ วันนี้ได้รถ Toyota Revo Prerunner นะครับ สองจุดสี่ E Gear Auto ครับ รถปี สิบแปด นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้เป็นหน้ารถปี สิบหก ตัวแรกเลยนะครับ ราคารถป้ายแดง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ผมได้มาวันนี้ไมล์ สามหมื่นห้าพัน กิโลครับ ไมล์แท้ๆเลยนะครับ รถถึงจะปีปี สิบแปด นะครับ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ ประมาณ เจ็ด ปีแล้ว แต่ถ้าได้ไมล์น้อยๆนะครับ ได้เปรียบครับนะครับ ในการใช้งานทนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลอง test กันนะครับ ได้รถมาแล้วตกผ่านการตรวจเช็ค ไปกันครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ ค่อนข้างจะกำลังเหลือเฟือครับ พุ่งมากครับพวงมาลัยตีกลับ เครื่องไม่มีสะดุดเลยนะครับ เหยียบเบรกครับ พวงมาลัยไม่สั่นนะครับ แสดงว่าช่วงล่างดีจานเบรกดี วันนี้เราจะไปลองกันยาวๆนะครับ หลายกิโลเมตรนะครับ จริงๆแล้วรถกระบะจริงๆแล้วไม่ต้องทดสอบอะไรมากก็จริงนะครับ แต่ว่าเพื่อความเป็นมาตรฐานนะครับ เพื่อความแน่ใจนะครับแม้จะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับ ปีเก่าปีปีน้อย ปีลึกปีมากนะครับ หรือว่าไมล์น้อยไมล์เยอะนะครับ ก็ทดสอบได้เหมือนกันครับ มาตรฐานเดียวกันครับ เร่งดีมากครับ ผมกดเร่งคลิกคลิก down speed ดีมากครับ กดเบรกนะครับ ไม่สั่นนะครับ ไม่สั่น พวงมาลัยไม่สั่นเลยขับดีครับ การทรงตัวปล่อยมือนะครับ ศูนย์ดีนะครับ ช่วงล่างแน่นศูนย์ดี เบรกดีนะครับ เดี๋ยวมาลองเข้าโค้งครับ เข้าโค้งได้อยู่ประมาณ แปดสิบ ไม่ต้องชะลอนะครับ ถือว่าเป็นรถยกสูงที่เข้าโค้งได้มั่นใจนะครับ ไม่กระเทือนไม่สะเด้งมากนะครับ โช้คอัพยังดีครับ นี่ขนาดยังไม่บรรทุกนะครับ นี่เราจะไปดูทางขรุขระกันครับ คนพัทยารู้กันอยู่นะครับ ถนนเลียบทางรถไฟนี่ถนนจะเป็นลาดยางมะตอยนะครับ แล้วก็จะไม่ได้สม่ำเสมอบางช่วงก็จะขรุขระนะครับ บางช่วงก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อ บางช่วงก็จะมีการทรุดตัวนะครับ โดยเฉพาะด้านซ้ายนะครับ แล้วก็บางช่วงก็จะมีการซ่อมบำรุงป่าซ่อมพื้นผิวครับทำให้ไม่เรียบนะครับ ดูที่ครับว่าถ้าเป็นถนนของจะมีความกระเด้งขนาดไหน กระเด้งนะ กระเด้งนะครับ เพราะว่าถนนมันไม่สม่ำเสมออยู่แล้วครับ เพราะมีการซ่อมแซมกันตลอดนะครับ ถนนเลียบทางรถไฟเนี่ยสะเทือนอยู่เหมือนกันครับ วิ่งแค่ เก้าสิบ นะครับ วิ่งเก้าสิบ ก็รู้สึกกระโดด ถ้าวิ่งร้อย เกิดเบรกเกิดอะไรขึ้นมา จะทำให้อันตรายนะครับ ทำให้อันตราย โช้คดีครับ ช่วงล่างดีครับ แม้จะเจอถนนสะเทือนหนักนะครับ โอเค สรุปว่าเครื่องยนต์ดี เกียร์ไม่มีกระตุกกระชาก เปลี่ยนเกียร์ตามรอบของเขาดีนะครับ smooth ดี ราบเรียบนะครับ แล้วช่วงล่างดี เงียบนะครับ เกาะถนนดีนะครับ ใน การใช้งานตามปกตินะครับไม่ขอบคุณมากครับ หมดจบการทดสอบก่อนขาย Toyota Revo Prerunner ปี สิบแปด Pre Auto นะครับ สองจุดสี่ อี สวัสดีครับ Hello, good afternoon. Yes, everybody. Today I am so appreciate to selling the car to Mister Anthony and his wife. How you feel that you buying the car here?
Oh, very good. Good service, good customer relations. Everyone's very friendly and good quality car.
Yes. For foreigner, you feel safe by the car from Sun Auto. Safe about the car, no have accident when you resell the car. It's a light access, very good. You can resell the car very fast
Yes.
and good the price.
Very good.
And the book, you will get the book surely. You will save you buy a car, you get the book surely. Yes. And you will save. You have a service. If the car has a problem, I will help the customer, every customer to service about the maintenance the car. Every car I sold, I can help the customer. That is my uh, policy of Sun Auto. Thank you very much, Mister Tony.
No worries. ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ.